This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Eight Minute History.
eight Minute History หรือว่าประวัติศาสตร์ใน แปด นาทีในวันนี้นะครับยังคงอิงอยู่กับข่าวนะครับประเด็นร้อนของโลกเลยก็คือกรณีที่ชาติตะวันตกนะครับหลายๆชาติด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาก็ดีแคนาดาก็ดีสหภาพยุโรปเองก็ดีเนี่ยนะครับมีการที่จะคว่ำบาตรจีนในกรณีที่บอกว่ามีการใช้แรงงานของชาวอุยกูร์ปัญหาหลายๆคนเคยได้ยินคำนี้มานานแล้วครับว่ามณฑลซินเจียงอุยกูร์หรือที่จีนเขาเรียกว่าซินเจียงเหวยหวูเอ๋อเซิงเนี่ยนะฮะเป็นประเด็นนะครับที่ทางด้านของโลกตะวันตกนี้ใช้ในการกดดันจีนกันมาโดยตลอดเลยนะครับคำถามคือว่าชาวอุยกูร์เขาเป็นใครและทำไมถึงจะต้องมีการกดดันนะครับจีนในประเด็นของอุยกูร์กันด้วยขอย้อนไปแบบนี้ใครก็ตามที่อายุพอๆกับผมนะครับแล้วคงจะได้ดูหนังจีนนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่นำแสดงโดยเจิ้นเซาชิวนะฮะก็คือเป็นพระเอกระดับเอเชียเลยนะฮะที่มีชื่อภาษาไทยว่าจอมใจจอมยุทธบางคนเรียกว่าตำนานอักษรกระบี่นะครับภาษาจีนเรียกว่าซูเจี้ยนเอินโฉลุยซึ่งถือได้ว่าเป็นวรรณกรรมนะครับเล่มแรกๆเลยนะครับของกิมยงนะครับหรือว่าเป็นนักประพันธ์ชั้นยอดชาวไต้หวันนะครับคงจะได้รู้นะครับว่าอุยกูร์นี่เป็นชาติพันธุ์ซึ่งถือได้ว่าในเชิงชาติพันธุ์แล้วเนี่ยแยกต่างหากจากชาวฮั่นว่าง่ายๆโดยพื้นชาติพันธุ์เขาแล้วเนี่ยหน้าตาของเขาความเชื่อวิถีชีวิตนั้นไม่ใช่ชาวฮั่นกันเลยนะครับสำหรับซินเจียงเองเนี่ยนะครับขออนุญาตที่จะเริ่มต้นในการคุยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่บริเวณดังกล่าวแต่เดิมเก่ากันมาเลยนะฮะ สมัยที่จีนเองเนี่ยยังไม่ได้มีการแผ่ขยายจักรวรรดิจีนให้มีความใหญ่โตเบื้องต้นคนจะรู้จักซินเจียงณบริเวณนี้ในชื่อที่แตกต่างกันในอดีตสมัยก่อนเลยเขาเรียกพื้นที่ตรงนี้ว่าทูเจียหรือทูฝันซึ่งว่ากันตรงตัวก็คือถ้าเกิดว่าแปลออกมาแล้วก็จะพบว่ามีความหมายเป็นคนชนชาติเติร์กถามว่าเอ๊ะตุรกีเขาอยู่ตรงยูเรเซีย แล้วไปทำอะไรที่แถวๆประเทศจีนในพื้นที่ดังกล่าวนะครับในสมัยราชวงศ์ถังคือประมาณศตวรรษที่เจ็ดถึงศตวรรษที่สิบนี้เนี่ยพื้นที่ตรงนั้นจะเต็มไปด้วยคนที่มีหลากหลายชนชาติหากว่าใครอ่านประวัติศาสตร์ตรงนั้นก็จะพบว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นทางสายไหมนั่นเองนะครับก็จะมีคนชาติพันธุ์ต่างๆนะฮะแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือชาวทูเจและทูฝัน ถามว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงหน้าตาเขาก็จะเหมือนชาวตุรกีปัจจุบันนี้แหละครับก็คือจะมีใบหน้าที่คมเข้มมีหนวดมีเคราดูลักษณะแล้วก็คือจะคล้ายชาวเติร์กในปัจจุบันนี้นี่เองนะครับในประวัติศาสตร์แล้วถ้าใครดูหนังเรื่องหยางกุ้ยเฟยนะครับซึ่งถือว่าเป็นสนมเอกของพระเจ้าถังหมิงหวางแล้วเนี่ยหยางกุ้ยเฟยจะมีลูกบุญธรรมครับเป็นชาวอุยกูร์และนั่นก็คืออันลุซันนั่นเองแสดงเห็นว่าชาวอุยกูร์นั้นก็อยู่ใกล้กับจีนแต่ว่ามิได้เป็นส่วนหนึ่งของจีนนะครับ ถัดมาเลยครับพื้นที่ดังกล่าวถูกพัฒนานะครับจนกระทั่งมีอารยธรรมมากมายเช่นอาณาจักรควารัสนะครับซึ่งภาษาจีนเรียกว่าควาราจือหมูซึ่งก็เป็นอาณาจักรที่รับศาสนาอิสลามเนี่ยเข้ามาเป็นศาสนาประจำชาติแล้วก็มีการพัฒนาเมืองมากมายแต่พื้นที่ดังกล่าวครับก็ถูกรุกรานโดยชาวมองโกลในยุคที่เจงกิสข่านนั้นมีการขยายอำนาจนะครับ โดยเจงกิสข่านได้มีการส่งโอรสสององค์ก็คือโอรสองค์ที่สองนะครับที่มีชื่อว่าฮั่วเคอไถและโอรสองค์ที่สามนะครับที่มีชื่อว่าฉาเหอไถบุกไปยังพื้นที่นะครับทางทิศตะวันตกกันด้วยเพราะฉะนั้นต้องยอมรับพื้นที่ทางตะวันตกของจีนณเวลานั้นเป็นพื้นที่ที่มีอารยธรรมซึ่งก็เป็นอารยธรรมโดยพื้นฐานของอารยธรรมของอิสลามแต่ขณะเดียวกันก็เป็นพื้นที่ของสงครามเยอะพอสมควรทีเดียวหลายคนจะถามว่าเอ๊ะแล้วอุยกูร์บริเวณดังกล่าวประเทศซึ่งปัจจุบันแวดล้อมมีอะไรกันบ้างก็จะมีประเทศที่ลงท้ายด้วยสถานนะครับเช่นทาจิกิสถานคาซัคสถานแบบนี้เป็นต้นทีนี้ครับถามว่าแล้วอุยกูร์มากลายเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิจีนได้อย่างไรนะครับในสมัยจักรพรรดิเฉียนหลงอันนี้ก็เป็นไปตามนิยายที่มีชื่อว่าจอมใจจอมยุทธหรือว่าตำนานอักษรกระบี่ของกิมยงนะฮะ พบว่าในสมัยราชวงศ์ชิงครับราชวงศ์ชิงเองเนี่ยถือว่ามีความแข็งแกร่งสูงมากและต้องการที่จะมีการขยายอำนาจไปในพื้นที่ต่างๆหนึ่งในนั้นครับพื้นที่เป้าหมายคือพื้นที่ที่มีชาวอุยกูร์อยู่กันเยอะในรัชสมัยเฉียนหลงซึ่งถือว่าเป็นแผ่นดินที่สี่ตั้งแต่ชาวแมนจูนั้นมาก่อตั้งสถาปนาราชวงศ์ชิงในแผ่นดินจีนนะครับมีความพยายามในการที่จะผนวกพื้นที่ตรงนี้ซึ่งมีคนต่างชาติพันธุ์ต่างศาสนาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิต้าชิงนะครับจนกระทั่งท้ายที่สุดมาบรรลุความสำเร็จทีละน้อยครับ จนกระทั่งที่สุดในรัชสมัยของจักรพรรดิกวางสูหรือที่จีนเรียกจักรพรรดิกวางซุยนะครับจึงสามารถผนวกได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีการตั้งชื่อพื้นที่นี้ว่าซินเจียงถ้าเป็นภาษาฝรั่งซะหน่อยก็คือ New Territory โดยพื้นที่นี้ก็ยังคงนะครับอยู่กันกับต้าชิงจนกระทั่งต้าชิงนั้นล่มสลายไปจวบจนสมัยสาธารณรัฐก็คือสมัยซุนยัตเซนสมัยของเจียงไคเชกนะครับถัดมาครับหลังจากที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับขึ้นปกครองแผ่นดินจีนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ก็ยังคงถือว่าซินเจียงตรงนี้เป็นมณฑลหนึ่งก็คือเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินจีนภายใต้ระบอบสังคมนิยมนั่นเองนะครับโดยที่มีการตั้งให้เป็นมณฑลเขาเรียกว่าปกครองตนเองนะครับคำว่าปกครองตนเองยังไงก็ตามครับมีความหมายว่าอยู่ภายใต้การดูแลนะครับของรัฐบาลกลางจากจีนอย่างค่อนข้างจะใกล้ชิดทีเดียวนะครับชื่อเต็มก็คือว่ามณฑลปกครองตนเองซินเจียงเหวยหวูเอ๋อโดยที่พื้นที่ดังกล่าวต้องยอมรับครับว่าด้วยความที่มีความแตกต่างกันในเชิงของชาติพันธุ์ค่อนข้างเยอะก็เช่นเดียวกันเวลาที่เรามองจีนกับมณฑลปกครองตนเองของทิเบตหรือที่เรียกกันว่าสีจั่งจื้อจื้อเซิงลักษณะเดียวกันเลยคือมีความแตกต่างทางชาติพันธุ์หลายคนถามว่าหน้าตาของจีนกับทิเบตก็คล้ายๆกันแต่ต้องยอมรับนะครับว่าในเชิงชาติพันธุ์แล้วเนี่ยชาวฮั่นก็คือชาวฮั่นชาวทิเบตก็คือชาวทิเบตเช่นเดียวกันเลยชาวฮั่นก็คือคนจีนก็คือก็คือชาวจีนในขณะที่ชาวซินเจียงเองวิถีชีวิตแตกต่างชาติพันธุ์หน้าตาแตกต่างนะครับ แต่ยังไงก็ตามครับจีนเองนะครับทางด้านมุมของจีนก็จะบอกว่าแน่นอนจากการที่เป็นส่วนหนึ่งของกันและกันแล้วเนี่ยก็จะมีชาวจีนเนี่ยนะครับเข้าไปอาศัยอยู่ในมณฑลแห่งนี้ค่อนข้างที่จะเยอะขึ้น และหลังสุดก็จะมีการเพิ่มจำนวนประชากรไม่ว่าจะเป็นลูกผสมระหว่างฮั่นกับอุยกูร์หรือจะเป็นชาวฮั่นที่เข้าไปตั้งรกรากในพื้นที่ดังกล่าวเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตั้งคำถามแบบนี้ครับว่าแล้วมณฑลแห่งนี้เนี่ยมีความใหญ่โตขนาดไหนนะครับมณฑลแห่งนี้ครับมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านตารางกิโลเมตรตั้งคำถามว่าเอ๊ะเราเปรียบเทียบกับไทยประมาณขนาดไหนบ้านเรา ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ตารางกิโลเมตรครับมีความหมายว่าซินเจียงใหญ่กว่าเราประมาณสักสามเท่ากว่าๆแต่จำนวนประชากรแล้วของเรามีหกสิบแปดล้านคนของเขามียี่สิบเอ็ดล้านคนคือประมาณสักหนึ่งในสามของบ้านเรานะครับพลเมืองในปัจจุบันครับ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นชาวอุยกูร์ก็คือเป็นคนพื้นเมืองเลยนะฮะหน้าตาก็จะมีความแตกต่างกันไปเมืองหลวงก็มีชื่อว่าอูรุมูฉีนะครับอันนี้ก็เป็นภาษาจีนแต่จริงๆก็มาจากพื้นฐานของภาษาอุยกูร์นั่นเองอีกส่วนหนึ่งก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นชาวฮั่นกันด้วยนะครับ ทีนี้ตั้งคำถามว่าความสัมพันธ์ในเชิงเศรษฐกิจนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะฮะอันนี้สำคัญพอสมควรเลยอุยกูร์เองก็จะมีอุตสาหกรรมหลากหลายอุตสาหกรรมแต่หนึ่งในอุตสาหกรรมซึ่งถือได้ว่าสร้างรายได้นะครับให้กับจีนค่อนข้างเยอะคืออุตสาหกรรมฝ้ายครับคอตตอนนะครับก็คือเสื้อผ้าที่เราใส่ในปัจจุบันนะครับเชื่อไหมครับว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยสัดส่วนของฝ้ายซึ่งมาจากอุยกูร์นั้นมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นอันดับหนึ่งโลกเรื่องของสิ่งที่ทางตะวันตกนั้นพยายามบอยคอตนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับไม่ทราบเหมือนกันว่าแต่ละฝ่ายมองประเด็นนี้กันอย่างไรแต่ทั้งหมดนี้คือประวัติศาสตร์รวมถึงความสำคัญในเชิงการค้าในเชิงของอุตสาหกรรมซึ่งในปัจจุบันนี้อุยกูร์มีความสำคัญไม่น้อยทีเดียวบนพื้นที่ของอุตสาหกรรมของโลกใบนี้ดังนั้นน่าจะสามารถตอบได้นะครับว่าอุยกูร์คือใครและทำไมต้องเป็นอุยกูร์ครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.